ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ มาแล้ว นะ ขึ้นรถ จ้ำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งพาฮันเตอร์ มาเดินเล่นอีกแล้วค่ะวันนี้ มาเดินเล่นที่ dog park พาฮันเตอร์ออกมาเดิน ออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ หิมะเยอะเลย ที่ dog park บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ หิมะเต็มเลยค่ะ เต็มไปด้วยหิมะ ฮันเตอร์ก็ roll over เช่นเดิม ตอนนี้ใกล้จะหมดฤดู สปริงแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าหิมะก็ยังตกอยู่ค่ะ สงสัยตอนนี้ก็เป็นการตกส่งท้ายของ เดือนเมษายนนะคะ เข้าเดือนพฤษภา หิมะก็จะเริ่มน้อยลงแล้วนะคะคุณผู้ชม จะตกบ้างแต่ว่า ก็คงจะละลายไปทันทีเพราะว่าอากาศหรือว่าอุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะคะ ฮันเตอร์ก็คงได้มาเล่นหิมะนี้เป็นหิมะสุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ คือวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ มาดามติ้งถ่ายทำคลิปนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้ง และฮันเตอร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ให้กับมาดามติ้งและฮันเตอร์ด้วยค่ะ พาชมคลิปหิมะ เป็นคลิปสุดท้ายของ ปีนี้นะคะ ของเดือนเมษาค่ะ เราจะเจอกับหิมะอีกทีก็นู่นละค่ะ มาดามติ้งคิดว่า คงเป็นเดือนตุลาคมนะคะ จะมีคลิปหิมะออกมาอีกที เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะหมดไปแล้วนะคะ เข้าสู่หน้าร้อนแล้วค่ะ ซึ่ง หน้าร้อน หน้าร้อนจะเริ่มจริงๆก็เดือนกรกฎาคมนะคะ Hello, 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 hello. <laughs> It's scary. <laughs> Beautiful dog. Yeah, yeah. <laughs> ไป dog park นะคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นค่ะคุณผู้ชม ฮันเตอร์วิ่งไปนู่นละ เดี๋ยวมาดามติ้งก็จะพาฮันเตอร์กลับแล้วค่ะ กลับบ้านหรือยังฮันเตอร์ ฮะ จะกลับหรือยัง ฮะ กลับหรือยัง อีกแล้ว ฮันเตอร์ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยเยอะ เพื่อนเยอะ <laughs> ความสุขของหมา เขาคงไม่รู้นะคะว่าหนาวว่าร้อน อ้าวอ้าวฮันเตอร์ no no ฮันเตอร์
Like, no, I, I won't take any of that.
No, don't do like this. Okay, be nice, be nice. <laughs> You need to be nice. เป็น good boy. <laughs> Are you happy? Huh? Are you happy? ฮันเตอร์จะกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านกลับบ้าน ไป มาเร็วกลับบ้าน มามามา กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็วๆมามา ไปกลับบ้านไป ไปเร็ว กลับบ้านแล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านไหม กลับบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยัง ฮะจะกลับหรือยัง กลับหรือยังตัวจะกลับหรือยัง กลับบ้านหรือยัง จะกลับหรือยัง ฮะ ฮันเตอร์อยากกลับหรือยัง ฮะ ฮันเตอร์อยากกลับหรือยัง มามามาจะกลับหรือยัง จะกลับหรือยัง ฮันเตอร์อยากกลับหรือยัง อยากกลับหรือยัง ฮะกลับแล้วบ่ไปกลับทางนั้น ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ มาแล้ว นะขึ้นรถ Jump one.